ยำยำยำ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวปางช้างระยองนะ นี่กำลังนั่งรถรางเข้าไปอยู่
โอ้
โอ
โอ้ไม่ได้
้ เห็นคิงคองไหม
สองครับ
คิงคองตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับคิงคองกันนะ ไปกันเลย
ขี่ม้า
มีรถม้าด้วยดูน้องๆดูดิ โอ้คิงคองคิงคองเห็นไหมคิงคองตัวเบ้อเร่อเลยลูก มาที่นี่เขามีรถรางบริการนะครับ จากที่จอดรถเข้ามาข้างใน นี่มีร้านกาแฟด้วย เห็นไหมคิงคอง เดี๋ยวรถเขาจอดก่อนลูก โอเค ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้วปะ เลยไปดูคิงคองกัน ไปกับหมาหมีนี่มีปูยักษ์ด้วยยู่อี่เห็นเปล่า
บูยักษ์
นี่ปูยักษ์ตัวเบ้อเร่อเลย เอาเดินไปดูสิ มีร้านกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแวะกินอะไรกัน เดินเที่ยวก่อน
โอ้ ค่อยขอย้ายหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะคะ ครับหัวใจ เป็น
<laughs>
อ้าวมีนู่นด้วย
ตัวใหญ่
คิงคองตัวเบ้อเร่อเลย
มีนู่นด้วยอ่ะป๋า
ไปดูไหมไปดูคิงคองไหม ไปดูคิงคองใกล้ๆเลย
ไม่เอา
ไม่เอาหรอก ไปไหนเอ่ย นี่ปางช้างระยองกม99ดูอะไรอะครับ นี่ไงคิงคองหนูน้องๆดูสิคิงคองตัวเบ้อเร่อเลย
มานู่น
ไปนั่งไปนั่ง น้องยู่อี่เขาอยากถ่ายรูปนะ โอ้โห สวยจังเลย นั่งเลย เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ เอาแวะถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ถอดแมสก่อนเลยค่ะ
พ่ออยู่ไหนอะพ่อ
โอเค เอามือออกก่อนเลยค่ะ
เอาไหม ไหวห่วงเลยเต้นเต้นเต้น ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งลูกอากาศได้อยู่ ไม่ต้องใส่หรอกมาแม่ถือให้
อุ้ย
ถ่ายคิงคองไหมยืนตรงนี้เลย
ว้าวคิงคองเราจะจับยู่อี่แล้ว
ไปด้วย
<laughs> น้องๆดูคิงคอง ยู่อี่จะกระโดดจับคิงคองอยู่เลย
จะจับยู่อี่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นหุ่นคิงคอง เขาทำจากฟางนะ โอ้ยท้องคิงคองดูพุงคิงคองนี่ เห็นพุงคิงคองไหม
เล่นมาโยกไหมนะเล่นมาโยกไปเลย ไปกัน วิ่งใครจะได้ขึ้น
โอ้ยเด็กเล่นมาโยก น้องดูสิมาโยกด้วย แอบน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
พอละ
เอามาแม่นั่งนะ
เอาให้แม่นั่งมั่ง
อ่ะนั่งข้างนี้ อ่ะ โยเก
แอดแอด
ไปยังคะ ไปยังคะ
เอาพ่อ
ว้าว
อย่าไปด้วยอย่า มาเลย
อ๋อมีรถม้าด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งกันเดี๋ยวเราไปนั่งกันเดินดูทั่วๆก่อน โอ้ จุดถ่ายรูปเยอะมากที่นี่
อ่ะหนึ่งสอง
โอเคไปดูนู้นกันต่อ นู่นไงชีฟาร์มสวนแกะ ไปให้อาหารแกะกัน
ค่ะ
ไปกันเลย ดุยดุย
ทางนี้ค่ะลูก
น้องดูแกะสิ
โกโก้วิ่ง
อะไรอ่ะ
อามาไม่ถือให้ไม่ต้องใส่หรอกลูกไป
เลย
เย้ เอาให้หางแกะกัน
กลัวแกะหรือเปล่า ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับหุ่นแกะไหม โอ้มีน้ำพุด้วยนะ น้องดูสิแกะตัวเบ้อเร่อเลยยู่อี่ โอ้มีต้องหลายสีแน่ แกะสีอะไรเนี่ย
ให้หำบ้า
แกะสีอะไรครับ ถ่ายรูปไหม ไปกอดแกะ
แกะสีชมพูนั่งแกะสีชมพูเลยค่ะ
ได้ให้
อ๋อเดี๋ยวเราไปให้ตรงนู้นค่ะมานั่งแกะก่อนมานั่งแกะก่อนอีแกะอีนั่งแกะสีชมพูหมามีนั่งแกะสีเขียว โอเคไป
3 4อ้าว
อ่ะเร็ว โอเคอ่ะมาไม่นั่งสีชมพูนั่งกันละโอเค
1 2 3
อ้าว อุ้ย โอเคนั่งทุกตัวเราจะนั่งกันทุกตัวเลยเย้
โอ้ยมียีราฟด้วย
อ๋ออันนี้ขึ้นไม่ได้ หนึ่งสองสาม
ยู่อี่ขึ้นแกะทุกตัวเลย เอาแกะกลับบ้านเลยปะ
จะได้ได้
<laughs>
จะดู
เออ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้แม่อุ้มขึ้น
หนึ่ง สองสาม โอ้หนึ่งสองสาม
เย้ โอ้ แกะหูหัก
หาค่าไปดีๆนะคะสาวน้อยโอเค
ไปกันเลย ขี่แกะกลับบ้านไปเลยนะเดี๋ยวป๊าไปแล้ว <laughs> โอเคไหม
เอาอีก
โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ไป อันนี้ขึ้นไม่ได้นี่ตัวใหญ่ไป โอ้ยีราฟ นั่งได้นะ นี่นั่งนี่ไงลูก นั่งกับแม่เดี๋ยวป๊าถ่ายรูปให้
อย่านั่งนี้
เออนั่งเลยขึ้นเลย
เย้ว่าฟู
ไม่เห็นแกะเลย ตัวนี้สวยไหม
ตัวนี้สวยมาก
ถูกใจเลยละสิกอดใจเลย ให้คนนี้ไปส่งบ้าน ได้ไหม
ใช่
<laughs>
เยอะ
ปลาเราเดินไปตรงนู้นกันต่อดีกว่าลูก
อยากนั่งนี่นั่ง
โอ้โหปู
ไปเนี่ย
หอยทากเห็นว่ามีหอยทากด้วยหนู
อยากได้อ่ะอยากจะได้ไปทำที่บ้านมัน
เดินเดินเดิน โอ้มีดอกไม้ด้วยดูสิ ทุ่งดอกอะไรก็ไม่รู้สีม่วง
เราจะไป ทานที่ฟาร์มมากเลยอ่ะ
หรอ
ใช่
โอ้มีแกะอีกแล้วไปกางเต็นท์ เข้าเต็นท์ไหม
ไม่พูดคำว่าลำ
นี่
ไปเลย
โอ้เป็นชาวอินเดียแดง กาต้มน้ำ เอาไว้ชงกาแฟ
นั่น โอ้ยคันอะ
<laughs> ขันมันเป็นฟางอ่ะลุง <laughs> อ้าวมาแคมปิ้งเรามานั่งแคมปิ้งกัน
ไหนคะลองไปทำสิ
ร้อนนะเนี่ย
ไม่ร้อนหรอก
<laughs>
แบบบ้ากินไหมอ่ะ อ้าวหวานดอนดูยู่อี่อ่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณหนูน้อย
ป๊าป๊าด้วย
ป้ากินแล้ว ป้ามีเต็นท์ด้วยนะตรงนั้นป้าเราเดินไปดูเต็นท์กันไหม
แม่ด้วย
โอ้มีโต๊ะปิกนิกด้วยเชิญเลยค่ะคุณหนู นั่งปิกนิกไหมคะ
ถือกระเป๋าลูกถือกระเป๋าค่ะ
นั่งปิกนิกสวยๆเลยค่ะ
โอเค
<laughs> นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง ทำอะไรอะครับ อย่าแกะนิ้วนะครับเดี๋ยวเลือดออกนะครับ แดดร้อนป๊าป๊ายืนสงสัยเด็กจะเหนื่อย มา มีแกะด้วย
ว้าวทุ่งอันนี้
ไป ให้หันแดดกันนะ ให้หันแดดกัน
มีเต็นท์ด้วยนะ น้อง ให้อาหารแกะไปดีป่ะป๊าป๊าพาไป
ไปให้หันแดด
มาลูกมาทางนี้มา
ไม่ให้หันแดดกัน ไม่ให้หันแดด ให้หันแดด
ค่ะ
ไม่ให้หันแดดกัน แดดอยู่
เดินไปสิ
จุดถ่ายรูปเยอะนะครับที่นี่
ไปเลยมา นำมามีไปเลยค่ะ
ไปเราไปให้อาหารแกะกันนะครับ กลัวป่ะเนี่ยจะกลัวแกะป่ะเนี่ย
ไม่กลัวแกะหรอก
จริงเปล่า ห้ามร้องนะ
ลูก ลู
<laughs>
ก ลูก ลูก
เสียงดัง
นมอยู่ไหนเนี่ย นมแดะ อะไรน่ะ
เสียงเพลงเขาเปิดเพลง มา โอเคถึงแล้ว
ให้หันแดดดัน ให้หันแดดดันเลย
โอ้นี่มีหมีลายด้วยอันนี้เป็น จุดให้อาหารแกะ เดี๋ยวให้น้องยู่อี่ให้อาหารแกะนะโอเคไหมกลัวเปล่า
ไม่กลัว
นี่มีถ่ายรูปด้วยนะหมีลาย
อยากถ่ายรูป
<laughs> อ๋อ
นี่มีลูกแกะด้วยอ่ะ เห็นไหมน่านอนอยู่นะเห็นไหม
นี่ปะฟ้าพามาดู ลูกแกะ
ให้หันแดด
<laughs> ไอ้แกะมันรอเต็มเลย โอเคเดี๋ยวให้อาหารแกะ กลัวปะเนี่ย กลัวไหมคะ กลัวไม่ต้องกลัว นี่แกะร้อยใหญ่เลย โอ้ย นี่มีลูกแกะด้วยเห็นไหม ไม่เป็นไร หิว แกะหิว
เราไม่ได้พรพละมัง
จับยาวๆไม่เป็นไรลูก
จับไป จับมานี่มานี่มาใกล้ๆมานี้ แม่
กลัวป่ะเนี่ยจะกลัวแกะป่ะเนี่ย
คนนั้นเอง
ปล่อยเลยไป ได้ครับได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แค่นั้นแหละลูกอ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปให้เร็ว
อะไร มาใกล้ๆมายืนใกล้ๆให้ตัวเล็กกิน
อีให้เลยเนี่ยเขาอยากกินลูก
อ่ะทำ
ไม่ดี
รอก่อนลูก
ตัวเล็กกินอยู่ตัวเล็กสีสวยนะเนี่ยสีน้ำตาลเลย เดี๋ยวมันกินอยู่ลูกไม่กัดไม่กัดไม่กัดจับได้ไม่เป็นไร
เราไม่นั้นหรอกลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โอ้โอ้มาป้าให้เองก็ได้มา <laughs>
<laughs> ดู
เคี้ยว
ใจเย็นๆเขาเคี้ยวไม่ทันลูกใจเย็นๆ
ไม่ได้มันอันใหญ่
แกะ ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเขาไปละ
ตกใจตกใจ
ไม่ทำนะ
นู่นไปให้ตัวนู้นน่ะลูกปะ ตัวนู้นรออยู่
เราให้นะ อ่ะ โอ๊ย
นี่ไงนี่ไง นี่ นี่นี่มามามา มามา
ดึงออกมา เออมาอยู่กับหมาแม่ไม่ต้องกลัวเร็วๆนี่ แกะรอกินอยู่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตัวเล็กไม่กัด เข้ามาเข้ามาเดี๋ยว ดู
เขาไม่ค่อยกินเขาขี้กลัว
กลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ทางนี้ลูกเอาตั้งใหญ่
เย็ดเจ๊ อันนี้มาว้า เอาลูกนะ นู่นไปหาน้องก่อนนี่มา ไปหาน้องก่อน นู่นหาน้องก่อน
หมดแล้ว อ่ะจับมือจับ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 ไม่ต้องกลัวเนี่ย
ไม่จับ
ไม่ต้องกลัวนี่เห็นไหมเนี่ย
ไหนบอกป้าว่าไม่กลัวแกะไง
โอ้ยอย่าร้องสิ เราไปก่อนนะ
บายบาย
ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวล้ม
ดูสิน้องๆแกะเต็มเลย <laughs> โอ้ยเจอเพื่อนๆร้องเหมือนแกะเลยนะ
บอกว่าแบบ
โอ้แกะร้องเต็มเลย นี่กระต่ายไปดูกันไหม ไปดูกระต่ายกัน มีนกด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปดูนกนะโอเคไหมคะ นี่กระต่าย
จะจ่ายไม่ตัดหรอก
อาหารป้อนแล้วนะคะ20 บาทค่ะ
เอาป่ะเอาอาหารไปป้อนกระต่ายไหม
จะร้องไหมอ่ะ
มันไม่ร้องหรอก อ๋อหมายถึงเอียเหรอ
แต่ก็ตั้ง
กระต่ายไม่น่าร้อง
ต้องซื้อแล้วมันเหลือเต็ม
อ๋อ
โอ้ดูน้องตัว
อันนั้นหนู ไปดูข้างๆไปเดินไปฟ้าพาไป นี่เดินไปดูข้างนี้
มันเหลือเต็มแล้วน่ะ
มันกินไม่ทันแล้วลูก
เหลือเต็มแล้ว
มานี่มานี่ มานี่มานี่
อุ้ยมีนกด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าไปให้อาหารนก
นี่เดี๋ยวเราไปให้อาหารนกดีกว่า
นี่ เห็นไหมกระต่าย
เขากินไม่ทันลูกมันเหลือเต็มเลย
นอนกันสบายใจเลยดูดิ
ลีโอระวังเหยียบมันนะลูกเนี่ยตัวข้างหลัง เอาไปให้แต่กระต่ายมันมีเยอะ สีสีเต็ม
โอเคนี่เป็นกรงนก
มีไก่ด้วยนะ ไม่ให้นกออก
โอเคนี่เป็นกรงนกเลิฟเบิร์ด ไปเดี๋ยวป๊าพายู่อี่เข้าไปไปเลย
เลยค่ะโอ้หนัก หนักมาก
กลางนกไง ไป ไก่เชื่องมาก
ใช่พาลูกไปหยอด
มาเดี๋ยวเราไปหยอดอาหารนกกัน หยอดเลยทำยังไง นี่ เอาเหรียญใส่เลย หมุน อ้าวหมุน ป้าหมุนให้ โอเค
สีเหลือง
เดี๋ยวเราเอาให้นกนะ
นกนอนหลับ
เหรียญแรกเปล่า เหรียญนี้ก็ได้ นกนอนหลับ เห็นไหมน้องๆนกนอนหลับ สีสวยมากเลย โอ้ยนกตื่นนกตื่น นกตื่น นกตื่น
ไปแล้วนกไปแล้ว
ไปไป
นกไปให้หันแกะ นกบอก
มา
ไว้ใจแล้วเรามีอาหาร เห็นไหมแจ๋วไหม
กว่าจะได้สองตัว
ไม่เป็นไรนกมากินเฉยๆลูก
อันนี้ลูกขยับมาทางนี้บ้างไปหา
love bird love bird
นั่งลงน้องชิดลง
อ่ะ
น้องชิดลงเฉยๆชิดลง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 
พี่แบมือดิครับ
มาแล้วอีกแล้วนั่น
โอ้ยน้องอย่าเดินสิ
เอาอาหารเทใส่มือดิลูกนก
ไม่เสียงดังอุ้ยอ้าวเข้าไปเลย
ตัวนี้ไม่อยาก
มันตกใจ
ไปลูก เดี๋ยวมันจะไปหาเพื่อนของเรา
นกเต็มกรงเลยน้องๆดูสิเกาะต้นไม้เต็มเลยยู่อี่เทใส่มือตัวเองสิลูกแล้วเดี๋ยวนกมันบินเนี่ยเห็นป่ะทำแบบพี่เขาอะ แล้วเดี๋ยวนกมันจะเนี่ยนกมันจะเดินมาเอง มาทำให้แบมือ แบมือ นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
แบมือลงพื้นลูก
แบมือวางกับพื้นนี่ เดี๋ยวมันมา เอาไปใกล้ๆ ตัวผิด
มาแล้ว
อีอย่าเสียงนะ
อย่าเสียงดังดิลูกมาแล้ว
นี่มาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว เอาวางลงวางเฉยๆวางเฉยๆอีวางรอเดี๋ยวนกเดินมาเอง
เอาน้องไม่นั่งไม่นั่ง
เอาวางเฉยๆวางอีวางดิ
วางมือลงไป
วางมือเฉยๆ
เอาวางลงเอ้ยมาแล้ว
วางเฉยๆลูกวางเฉยๆเออ
เอามือวางลงลูก น้องเดิน น้องเดินอ่ะ น้องนั่งลงเดี๋ยววางลงลูก นั่งเฉยๆเดี๋ยวนกก็ไปหาเอามือลง
อ้าวไก่มากินแทนแล้ว <laughs> เออวางไว้ นี่นกมาแล้วเห็นไหมวางเฉยๆวางเฉยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวนกมันก็ขึ้น
ไม่ใช่นะมันหิน ไก่มาเยอะเลย
นี่วางนี่วางนี่ไงนี่ไงมากินละวางเออ
ไหนอ่ะ
<laughs>
มาเร็ว ไม่มาอีกจ้ะ
นกมันกินอิ่มแล้วลูก
มาหาแม่มาทุกวัน
ไป
ค่ะ อ๋อเย็นมาก
นั่งสักแป๊บ สั่งอะไรกินหน่อย เอาชาเขียว
ๆมีนั่งเลย
มีไอติมด้วยนะ
แป๊บนึงค่ะลูก
โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวนี่อยู่ โรบวี่ค่ะ
โอเคกินเลย
ว้า ว อืม มันชื่นใจจริงๆนะอร่อยไหมคะไหนหันมาบอกกล้องสิไหนมาบอกเพื่อนๆสิอร่อยไหมคะ
อืม
<laughs> ไม่เอาลูกค่ะไม่เอาหล่นแล้วไม่เป็นไร
น้ำเหนียวกินได้ไหมอ่ะ
จับได้ไม่เป็นไรลูก เห็นไหมแม่จับได้เนี่ย ไปเดินไป
เรานั่งรถมาแล้วก็กินไอศครีมไปนะคะ
เออว้า
สุดยอดเล ย
บ๊ายบาย
มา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  มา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 
อ่ะกินไอติมด้วยลูก
ตึ้งหน่อยตึ้งหน่อย
อันหนบมืออุ้ยอุ้ยระวังหกนะ เอาเร็วๆจะหกแล้วจะหกแล้ว
นะครับ ภารกิจกินไอติมบนรถม้าครับ
อู้อู้เป็นยังไงคะรู้สึกยัง
ด้วยระบบ hyper smooth กันสั่น
ไง โยเกะกุ๊ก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 รู้สึกยังไงคะ
อร่อย
เอา
อร่อย
แล้วนั่งรถมาเป็นยังไงชอบไหม
ชอบ มา มาตามอยู่
มาตามมาหนึ่งตัว
โอ้ยมาเนี่ย
ว้าว
ไปมาเอา ลูกผมมา พอ มันเดียวอ่ะ
อยากบนรถม้านะครับ
ก็ไม่เคยนั่งเหมือนกันนะครั้งแรกเลยนะ มา สนุกไหมคะลูก สนุกไหมคะ
โอเค วันนี้น้องยู่อี่ก็มาเที่ยวที่ปางช้างระยองนะครับ เดี๋ยวเรา จบรถมาเราก็จะกลับกันแล้ว
ใครสนใจจะนั่งได้นะคะ รอบละ100 บาท
ผู้ใหญ่2เด็ก1นะ100 บาท โอเควันนี้สนุกไหมครับ โอเคงั้น เดี๋ยวไว้เจอกับยู่อี่คลิปหน้านะ ฝากกดตาม ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
ทำดีๆ บ๊ายบาย
เย้